สวัสดีค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องหนูทำความสะอาด อยู่ในบทที่สองขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ คือต้องการให้นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือให้ตรงกับงาน การทำงานนะคะ เพื่อช่วยเหลือครอบครัว ส่วนรวม บ้านเป็นสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวทุกๆคนต้องพักอาศัยนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้ความปลอดภัย ความสบายกาย ความสบายใจแก่สมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ บ้านแต่ละหลังจะมีรูปแบบการสร้างที่แตกต่างกันด้วยองค์ประกอบต่างๆนะคะ หลายๆอย่าง ลักษณะของบ้านจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ สมาชิกในบ้านก็สามารถทำให้บ้านน่าอยู่ได้ น่าอยู่น่าอาศัยได้นะคะ ด้วยการเอาใจใส่ในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นการทำความสะอาดบ้าน ให้มีสภาพ สะอาดเรียบร้อยจนเป็นที่สะดุดตาเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีความสุขนะคะ มากกว่าบ้านที่ ขาดการดูแลรักษาทำความสะอาดค่ะ วิธีการทำความสะอาดบ้านนะคะ ขั้นตอนแรกเลย การทำความสะอาดบ้านควรจะเริ่มจากชั้นบนสุดของบ้านก่อนนะคะ โดยทำลงมาเรื่อยๆทีละชั้นนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนทำชั้นล่างก่อน นะคะ ฝุ่นผงของชั้นบนเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาทำให้เราจะต้องทำงานซ้ำสองครั้งนะคะ ขณะที่ทำอยู่ชั้นบนนะคะ และในขณะที่ทำความสะอาดนั้นน่ะควรจะเริ่มจาก ที่สูงก่อน อย่างเช่น ฝ้าเพดานนะคะ ฝ้าเพดานข้างบนอย่างเงี้ย กำแพง หรือว่าบางบ้านอาจจะมีพัดลมที่ติดบนฝ้าเพดานเนี่ย เราควรจะทำความสะอาดด้านเพดานก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องทำความสะอาดปัดตามหลังตู้นะคะ โต๊ะตู้ชั้นต่างๆ หรือว่ากรอบรูป นาฬิกาแขวนที่ติดตามผนังเนี่ย นักเรียนจะต้อง อทำความสะอาดเพื่อให้ฝุ่นเนี่ยมันลงลงมาที่พื้นนะคะ ถ้าที่บ้านของนักเรียนนะคะ หน้าต่าง ประตูถ้าเป็นมุงลวด ควรจะถอดออกมาแล้วทำความสะอาดด้วยแปรงแปรงพลาสติกแล้วก็ผงซักฟอกนะคะ หรือถ้าจะไม่ถอดออกมา เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดแล้วก็ลูดเช็ดนะคะ เช็ดสองด้านเลยด้านนอกด้านในให้สะอาดก็ได้ค่ะ ค่ะขั้นต่อไปนะคะการทำความสะอาดห้องต่างๆนะคะควรจะเริ่มที่ห้องแรกคือห้องนอนของเราทำความสะอาดห้องนอนเสร็จให้เรียบร้อยนะคะแล้วจึงไปทำความสะอาดห้องอื่นเช่นห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายว่าจะต้องนำอุปกรณ์อะไรไปทำความสะอาดห้องไหนบ้างนะคะ ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่นักเรียนจะลืมไม่ได้เลยก็คือผ้าม่านนะคะผ้าม่านเนี่ย นักเรียนจะต้องถอดนำมาซักหรือถ้าไม่ถอดบ้านเรามีเครื่องดูดฝุ่นเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะดูดฝุ่นออกจากผ้าม่านเพราะว่า ผ้าม่านเนี่ยเป็นตัวที่เก็บฝุ่นได้ดีมากเลยแล้วเราก็มองไม่เห็นเพราะว่าผ้าม่านเนี่ยเป็นผ้าและมีมีช่องเล็กๆเล็กๆอยู่ตามฝุ่นละอองตามที่มันปลิวมากับลมอะค่ะมันก็จะไปติดที่ผ้าม่านทีเนี้ยมันจะเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของการทำความสะอาดบ้านการทำความสะอาดบ้านมีประโยชน์เยอะเลยนะคะคลายเครียดก็ได้นะคะบ้านที่สะอาดเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งอารมณ์ดี ช่วยลดความกังวลใจแล้วก็รู้สึกความรู้สึกกระสับกระส่ายหงุดหงิดเนี่ยจะไม่มีเลยสุขภาพเราก็จะดีด้วยเพราะว่าบ้านเราปลอดฝุ่นนะคะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคสร้างสัมพันธ์ที่ดีในบ้านเวลานักเรียนช่วยพี่ช่วยน้องช่วยผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หนูช่วยทำนู่นนี่นะ ท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเราเนี่ยเป็นเด็กดีนะคะท่านก็ทีเนี้ย ความอบอุ่นความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นค่ะ อ่ะทีนี้คุณครูจะมอบหมายงานให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ คือให้ถ่ายคลิปนักเรียนอาจจะให้ผู้ปกครองหรือให้คนในครอบครัวใครก็ได้ ถ่ายคลิปสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีขณะที่นักเรียนทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดอะไรก็ได้นะคะแล้วให้สมาชิกในบ้านช่วยถ่ายคลิปส่งมาให้ครูเพื่อเป็นคะแนนเก็บของบทเรียนนี้ค่ะ